สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่ช่อง FPSThailand นะฮะวันนี้อยู่ผมกราเซียนแล้วก็สินค้าชิ้นใหม่ล่าสุดนะที่อยู่ด้านหน้าผมนะวันนี้จะมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะฮะเป็นคีย์บอร์ดนะฮะต้องบอกว่าเป็นที่แรกเลยครับกับทาง FPSThailand นะที่ทาง Corsair เนี่ยส่งนะฮะคีย์บอร์ดตัวนี้มาให้ฮะหลายคนเห็นหน้าตาอาจจะตกใจว่าคือคีย์บอร์ดรุ่นอะไร ตัวนี้เนี่ยมีชื่อรุ่นว่า Corsair K100 RGB นะฮะหน้าตานี่เปลี่ยนแปลงจากรุ่นก่อนๆมาพอสมควรนะครับ แตกต่างตั้งแต่ตัวกล่องนะฮะนี่เดี๋ยวนี้เราจะมา unbox กันแบบว่าเต็มสูบเลยนะฮะ layout เปลี่ยนเลยครับรูปกล่องเพราะว่าด้วยความที่คีย์บอร์ดมีการปรับโฉมนะแล้วก็ตัวของกล่องก็มีการปรับไปด้วยนั่นเองฮะดูหรูหรามากขึ้นดู luxury มากขึ้นนะสำหรับ Corsair ในเรียกว่าเป็น ในคอลเลกชันใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นนะต้องบอกตอนนี้จริงๆมารอเนี่ยมี ครบแล้วนะครบเครื่องแล้วนะมีทั้งคีย์บอร์ดเมาส์หูฟังนะฮะแผ่นรองเมาส์อะไรเงี้ยมาครบแล้วนะครับแต่ว่าเราจะทยอยปล่อยให้ทุกท่านเนี่ยได้รับชมกันไปเป็นทีละชิ้นทีละ product นั่นเองนะฮะเรามาเริ่มตัวแรกครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะ K100 มีดีอย่างไรนะฮะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยต้องบอกก่อนว่ายังไม่มีแป้นภาษาไทยนะตัวนี้ก็ส่งมาคือแบบ Exclusive มากๆเพิ่งถึงไทยเนี่ย เมื่อวานจากที่เราถ่ายเนี่ยเมื่อวานซืนนะฮะถึงปั๊บส่งตรงมาที่ออฟฟิศ FPSThailand ของเราเลยนะครับแล้วก็มาให้ทุกท่านได้รับชมพร้อมๆกับเราเนี่ยแหละฮะก็ดูฮะหน้าตาอย่างแรกเลยที่เด่นชัดมากๆเลยสำหรับเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้นะที่แตกต่างออกไปนะฮะจากรุ่นก่อนหน้าในซีรีส์ K ต่างๆนะครับที่ยังไม่ถึง100จนตอนนี้มาถึง100ที่เรียบร้อยแล้วนะฮะจากรุ่นหลัก10นี่ ปุ่มด้านซ้ายนะมีปุ่มเป็นกลมๆนะฮะเป็น volume เป็นหน้าตาที่แปลกใหม่ครับกับคีย์บอร์ดทั่วไปที่เราเคยเห็นอยู่แล้วก็ไม่ค่อยจะมีใครทำนะแต่อันนี้เดี๋ยวต้องดูว่าการที่เขาใส่ปุ่มฟังก์ชันนี้ที่เป็นเอกลักษณ์เลยกับคีย์บอร์ดตัวใหม่ๆของ Corsair หลังจากนี้นะครับต้องดูว่าฟังก์ชันของมันเนี่ยจะนำมาใช้ประโยชน์ได้มากน้อยแค่ไหนเนาะอันนี้ก็เดี๋ยวเป็นไฮไลท์ของเรานะครับแล้วก็แน่นอนครับมีหลายอย่างเลยที่เขากำชับมานะครับสำหรับในตัวของ K100 นะฮะตัวนี้ครับ RGB ของเราแน่นอนอย่างแรกเลยสำคัญในปัจจัยหลักของคีย์บอร์ดเลยหัวใจของมันเนี่ย ขาดไม่ได้อยู่แล้วเรื่องของสวิตช์นะฮะสวิตช์เนี่ยก็มีการปรับมาตรงนี้นะฮะมีชื่อย่อๆเนี่ยว่า OPX ยังทำอยู่กับ บริษัทเดิมนั่นคือ Cherry นะฮะ Cherry ครับกับ Corsair แต่รุ่นนี้เนี่ยมีชื่อว่า Optical Mechanical RGB นะผู้ชมฮะปกติเนี่ย Cherry Switch เนี่ยเราจะคุ้นกันไม่ว่าจะเป็น red เป็น blue เป็น black เป็นอะไรอย่างนี้นะฮะเป็น red เราก็อ่ะแล้วแต่คนชอบฟังก์ชันแต่ละฟังก์ชันมันแต่ตัวนี้เนี่ย Corsair เขาเลือกใส่มาให้เลยเป็น Optical แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะต้องมาดูว่า Optical เนี่ยสัมผัสใหม่เนี้ยจะดีจริงหรือเปล่านะฮะแล้วมันจะดียังไงนะครับแต่ว่าเขาบอกเลยเนี่ย Hyper Fast นะตัวนี้ 150 ล้านในการกดนั่นเองนะครับแล้วก็ เห็นเขาบอกว่าน้ำหนักในการกดเนี่ยน้อยมากนะน้อยกว่าตัวคุ้นๆที่เราเคยใช้กันมาก่อนหน้านี้นะอันนี้ก็รอบกล่องนะไม่มีอะไรนะฮะตัวนี้ก็ เป็นแบบเปิดฝาหน้าขึ้นมานี่ฮะ เรียกว่าสวยงามแล้วก็มี driver ด้วยนะครับตัวนี้ที่เขาบอกว่าเป็น IQ นะฮะของ Corsair ครับก็เดี๋ยวต้องดูว่าน่าจะมีใครผมเข้าไปลองเล่นมาเนี่ยปรับอะไรได้เยอะมากก็เดี๋ยวเราไปลองปรับอีกทีกับทุกคนนั่นเองนะที่รับชมกันนะฮะด้านหลังเนี่ยมีหัวข้อหลักๆนะที่เน้นย้ำมาอีกหลายเรื่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Aeson นะฮะตัวนี้ Corsair นะครับก็เป็น Hyper Processing นะเป็นชิปที่เขาใส่เข้ามานะสำหรับในคีย์บอร์ดเจ้าตัวนี้แล้วก็แน่นอน OPX ที่ผมพูดไปนั่นคือ Optical นะสำหรับสวิตช์นะครับสำหรับในรุ่นนี้เนาะก็จะเขียนว่าเป็น Optical Mechanical Key Switch นะฮะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยแน่นอนหลายคนจะทราบอยู่แล้วก็คือ Corsair ในช่วงหลังเนี่ยเขา เรียกว่าเป็นลูกเป็นค่ายใหญ่ค่ายเล็กกันนะฮะกับตัวของ Elgato เนาะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีปุ่ม macro เพิ่มมาด้วย6ปุ่มในด้านซ้ายของคีย์บอร์ดในแป้นคีย์บอร์ดนะครับแล้วก็ มีการทำร่วมกันนะฮะซอฟต์แวร์เนี่ยกับตัวของ Elgato ด้วยนะฮะก็ต้องไปดูน่าจะหลักๆไปที่ตัว Stream Deck ที่มันเป็น macro ตัวกดปุ่มนั่นเองนะฮะแล้วก็ซอฟต์แวร์ก็ IQ ตรงนี้นั่นเองนะครับนี่คือหน้าตาโฉมหน้าของเขานะสำหรับสวิตช์ตัวนี้ดูฮะสีออกเทาๆอันนี้คือรูปเนี่ยแยกออกมาให้ดูชัดๆเลยเดี๋ยวเราจะไปดูของจริงกันด้วยนะฮะในสำหรับในเจ้าตัวของคีย์บอร์ดเลยเนี่ยเราจะแงะออกมาให้ดูกันนะฮะแล้วก็หน้าตานี่ RGB ตัวนี้ก็สวยงามมาก 44 โซนนะไฟสามารถแบ่งได้ตัวนี้นี่เขามีบอกไว้หลังกล่องเลยนะครับแล้วก็สเปคต่างๆเรื่องของการปรับนู่นนี่นั่นนะครับสามารถที่จะหลากหลายมากๆเลยนะฮะตรงนี้ก็อย่างที่บอกว่ามันยังไม่ได้ Official มากนะครับเพราะว่านี่คือครั้งแรกเลยกับการ Unbox นะฮะ product ตัวนี้นั่นเองของ Corsair K100 RGB แล้วก็แน่นอน support ถึง 3 แพลตฟอร์มเลยด้วยกันไม่ว่าจะเป็น PC Mac แล้วก็มี Xbox One นะครับด้านหลังเขียนบอกไว้อยู่แล้วนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูนะฮะ พระเอกของเรานะครับผมที่อยู่ภายในกล่องนะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเจาะลึกข้อมูลต่างๆนะครับที่น่าสนใจของ Corsair K100 RGB กันครับ มาลุยกันต่อนะท่านผู้ชมฮะในช่วงที่ 2 ของเรานะตอนนี้ผมแกะออกมา unbox มาเรียบร้อยแล้วในกล่องเนี่ยนะฮะไม่ต้องไป พูดอะไรกันมากมายนะฮะเราก็มาดูกันเลยว่าของจากด้านในที่ยกออกมาตรงนี้มีอะไรมาไล่กันนะฮะอย่างแรกเลยที่เรามักจะไม่ค่อยได้ความสนใจอยู่แล้วนะฮะนั่นก็คือตรงคู่มือนะอันนี้เขามีการใส่แบบ packaging อย่างดีมาเลยนะนี่ห่อมาให้ด้านในนะครับแต่ถ้า ใครที่ไม่เคยใช้เลยก็อาจจะอ่านได้เพราะว่าตัวของฟังก์ชันพวกนี้ก็จะเยอะมากๆเพราะเท่าที่ผมหาข้อมูลตอนนี้นะฮะภาษาไทยก็ยังไม่มีนะฮะสำหรับคนที่รีวิวก็จะมีแค่เราในตอนนี้นะฮะส่วนช่องต่างประเทศนี้ก็เริ่มมีกันบ้างแล้วนะครับแต่ถ้าใครที่รู้การใช้งานเบื้องต้นอยู่แล้วนะก็ข้ามไปตรงนี้นะฮะ skip มาเน้นกันที่ตัวพระเอกนะฮะคีย์บอร์ดของเรานั่นเองครับสำหรับเจ้า Corsair K100 RGB ตัวนี้หน้าตาพรีเมียมมากๆนะฮะดูหรูหราอย่างที่ผมบอกไปครับปุ่มเปิ่มมีการขัดเกลาตัวของ texture นะครับในแต่ละปุ่มเนี่ยออกมาได้สวยงามมากๆคือสัมผัส feeling มันเนี่ยแอบสักๆนะฮะแต่ว่าดูแบบดูเก๋มากตรงนี้นะฮะนี่ฮะหน้าตาของเขานะครับนี่ดูชัดๆตรงนี้ยังไม่ได้เปิดไฟนะฮะ นี่เป็นปุ่มรอยกสูงนะฮะแต่ว่า ถ้าจะมีข้อดีข้อเสียตรงนี้ผมพูดตรงๆแล้วกันหลายมันไม่ใช่ข้อดีข้อเสียหรอกคือบางคนชอบบางคนไม่ชอบในเรื่องของปุ่ม macro ตรงนี้6ปุ่มนะฮะที่ถูก เพิ่มเสริมขึ้นมานะครับด้านซ้ายของแป้นพิมพ์นะครับก็จริงๆมันก็ถ้าเอาไปใช้ประโยชน์มันก็มีประโยชน์แต่ ใน feeling เนี้ยที่ผมลองเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ชิดมากกับบางรุ่นหรือบางยี่ห้อที่เราเคยใช้กันสำหรับ macro ที่อยู่ด้านซ้ายพอมันชิดมากบางทีเนี่ยคนวางสรีระนิ้วเนี่ยบางทียังไม่คุ้นมันจะเผลอเลยไปกดได้นะครับสำหรับตัวนี้แต่สำหรับเจ้าตัวเนี้ยที่ผมลองแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ชอบแต่ผมกดแล้วผมมันไม่ได้ข้ามไปกดปุ่ม macro สักเท่าไหร่นะเพราะมันไม่ได้ชิดกันมากเขามีการแบ่ง ตรงนี้ฮะเป็น gap ช่องว่างให้เผื่อไว้สำหรับคนที่ไม่คุ้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็เพิ่มหน้าตาเสริมหล่อตรงนี้ฮะด้วยปุ่ม Multi Function Control ตรงนี้ฮะเป็นวิวหรือว่าวงล้อด้านบนเนี่ยอย่างที่เห็นเลยนะครับ ถ้าเสียบเดี๋ยวจะมีไฟขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็ไล่มาเป็นปุ่มฟังก์ชันก่อนนะด้านบนตรงนี้ปุ่มวิวนี่คือหลักๆเลยนะแล้วก็ถ้ากดลงตรงกลางเนี่ยมันจะเปลี่ยนได้ครับคือมันจะมีประมาณ6ฟังก์ชันนะฮะเปลี่ยนสีไปเราสามารถไปเซตได้นะแต่ละฟังก์ชันก็จะมีวิธีการใช้งานแตกต่างกันออกไปก็จะช่วยในเรื่องของการอำนวยสะดวกในการใช้ Windows หรือใช้โปรแกรม ซอฟต์แวร์ต่างๆที่ support ด้วยนะแล้วก็ด้านข้างๆเนี่ยจะเป็นรูปคนไอคอนตรงนี้ก็เป็นโปรไฟล์สามารถกดเปลี่ยนโปรไฟล์แล้วก็สามารถสร้างโปรไฟล์จากตัวในของ driver ได้หรือว่าซอฟต์แวร์นะฮะล็อกตรงนี้คืออะไรปกติเราเนี่ยจะมี gaming mode มีนู่นนี่นั่นอย่างนี้เขาตัดแหละนะฮะใช้เขา gaming mode เนี่ยมันดูเฉพาะทางไป เป็นปุ่มล็อกไปเลยนะฮะล็อกตรงนี้คืออะไรกด Windows ไม่ได้ฮะถ้าไม่ล็อกเนี่ยก็คือสามารถกด Windows ได้ปกติเหมือนที่เราใช้งานกันทั่วไปแล้วทุกอย่างเนี่ยสถานะจะมีขึ้นตรงข้างๆหน้าจอตรงนี้นี่มีหน้าจอเล็กๆตรงนี้นะฮะเป็น เป็นหน้าจอแล้วก็มีแสงไฟเล็ดลอดออกมาด้านข้างของโลโก้ Corsair ใกล้ๆตรงนี้ตรงกลางที่เราเห็นกันจะมีโลโก้ Corsair เล็กๆอยู่ ซึ่งด้านข้างเนี่ยก็จะแสดงสถานะต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนโปร การล็อกปุ่มของเจ้าตัว Windows หรือจะเป็น numpad เป็น Caps Lock อะไรเงี้ยจะมีขึ้นมาด้านข้างทั้งสองฝั่งเลย ถัดมาจากจอตรงพื้นที่ตรงกลางตรงนี้ที่เป็นสีดำเงาๆตรงนี้นะฮะ ก็ไล่มานี้ก็จะเป็นตัวของ mute ไมค์นะฮะmute ลำโพงขออภัย mute on นะฮะตรงนี้ครับผมก็แล้วก็มี volume ด้านขวาตรงนี้ก็เป็น layout ที่ Corsair เขาทำมาอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว ส่วนแน่นอนพื้นผิวยังคงเดิมเป็นอลูมิเนียมนะฮะแต่เป็นอลูมิเนียมที่ดูอัปเกรดขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนั่นเองนะแล้วก็จะมีปุ่มฟังก์ชันตรงนี้ด้วยนะครับพวกมัลติมีเดียนะครับไม่ว่าจะเป็น pause เปลี่ยนเพลงอะไรก็ยังมีปุ่มด้านข้างบน pad อยู่นะฮะหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับสำหรับตัวคีย์บอร์ดของ Corsair K100 นะฮะไล่มาที่ด้านหลังตัวของด้านบนตรงนี้นะฮะก็จะเป็นสายครับยังคงความเป็นคีย์บอร์ดของ Corsair อยู่นะก็คือเขาจะชอบเน้นเป็นแบบสายแอบหนาๆหน่อย แต่มันมีข้อดีก็คือความหนาวเนี่ยนะฮะช่วยเรื่องของการคงทนสภาพในการใช้งานระยะเวลานานนะฮะแล้วก็มีการห่อหุ้มมาให้ด้วยพลาสติกนะฮะตรงนี้นี่ฮะแกะมา ปึ๊บผมสามารถดึงได้เลยนะตรงนี้ นี่ฮะแล้วก็โอ้โห นี่คือแบบนี่ครับเป็นยางแบบหนาๆเลยนะนี่ฮะขั้นก่อนหนึ่งขั้นนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นลายแบบว่าเป็นยางแบบมี texture นะครับแล้วก็แบ่ง เป็น2สายนะออกมาฮะแล้วก็นี่เดี๋ยวผมแกะให้ดูตรงนี้ก็เลยดีกว่านี่แยกคือเขาห่อมาให้เลยครับดูฮะห่อโฟมอย่างดีเลยนะ โอเคผมแกะออกแล้วนะฮะซึ่ง ตรงนี้เนี่ยพอแยกออกมานะครับก็จะเป็น2สายให้เห็นชัดเจนอย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็หน้าตาค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวครับก็จะเป็นยางหนาๆนะฮะแล้วก็ต่อด้วยยางที่แบบมี texture ด้านบนนะฮะก่อนที่จะออกไปตรงหัว USB แต่ USB ก็เป็นหัวสีขาวธรรมดา 2.0 ตรงนี้นะฮะแล้วก็แยกแต่ว่าหน้าตาเหมือนกันเลยแล้วก็มีโลโก้ Corsair ด้วยนะฮะเล็กๆตรงนี้ครับเป็นปั๊มจมลงไปเลยนะ โอ้โหหรูมากตรงนี้นะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะบอกครับว่ามันคือสายเกี่ยวกับอะไรนะฮะเป็นสายแล้วก็บอกเนี่ยบอกฟังก์ชันของมัน นี่ก็คือหน้าตาของสายนะไล่ลงมาก่อนที่จะไปเสียบยังไม่หมดเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังก่อน นี่ด้านหลังตรงนี้ฮะคีย์บอร์ดตัวใหม่ของ Corsair K100 ก็ เรียกว่าเน้นเป็นเรื่องของตัวยางที่รองรับนะฮะด้านหลังด้านล่างตรงนี้นะครับค่อนข้างที่จะเป็นแผ่นใหญ่มาเลย4จุดนะฮะแล้วก็ไม่ได้เป็นตุ่มไม่ได้เป็นอะไรคือขึ้นมาแบบเป็นแผ่นมาเลยแบบนี้นะฮะแล้วก็เรื่องของขานะครับตัวยกระดับตรงนี้ก็ยังเป็น2ระดับมีขาเล็ก1ชั้นขาใหญ่อีก1ชั้นนะครับตรงนี้นะฮะแต่ว่าเขาเปลี่ยนเป็นแนวนอนนะจากปกติที่เป็นแนวตั้งนะครับเนี่ยทั้ง2ขา2ฝั่ง ส่วนยางตรงนี้ก็ถือว่าทำออกมาดีไซน์ได้สวยเลยนะครับแล้วก็จะมีพอร์ต USB 1 พอร์ต นะฮะตรงนี้ด้านหลังนั่นเองครับ นี่แบบนี้แบบนี้นะฮะโอเคนี่ก็เป็นหน้าตาฮะของเจ้าตัวคีย์บอร์ดครับ Corsair K100 RGB ของเรานะฮะ เดี๋ยว นี่ฮะหมดจากคีย์บอร์ดแล้วนะฮะยังเหลืออีกหนึ่งตัวฮะที่เขาแถมมาให้ตัวนี้ ดูฮะความหรูหราโอ้โห สวยงามจัดๆนะฮะอุ้ยนี่เป็นยางนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็มีโลโก้ Corsair ด้านหลัง นี่ฮะด้านหน้านี่เป็นหนังนะ โอ้เป็นหนังแบบว่านุ่มๆเลยครับดีๆเลยนะเนี่ยแล้วก็มีคำว่า Corsair พร้อมกับเป็นเนี่ยสีเหลืองๆตรงนี้นะ โอ้สวยครับตรงนี้หรูเน้นหรูเลยฮะถ้าวางลงไปแล้วก็นี่ลองประกอบร่างให้ดูฮะ ปึ๊บเดี๋ยวดูวิธีการใส่ก่อนฮะคือมันจะมีล็อกของมันอยู่นะฮะอ่ะโอเคนี่ผมใส่แล้วนะฮะก็คือมันจะเป็นคล้ายๆฮะ ตัวของแม่เหล็กนะฮะเชื่อมอยู่นิดนึงฮะเนี่ยตรงปลายครับคือจะมีแม่เหล็กนี่ฮะดำๆตรงนี้นะฮะแล้วก็สามารถที่จะใส่ล็อกตรงนี้ที่เป็นแผ่นแม่เหล็กแปะไว้อยู่แล้วนี่ครับมันก็จะมีเสียงแบบนี้ปึ๊บ เข้าไปนี่แปะแปะโอเคนี่คือเข้าแล้วนี่เห็นไหมมันสามารถที่จะโยกได้นะครับแล้วพอวางก็นี่ครับผม แต่ว่าดึงก็สามารถที่จะดึงออกมาหลุดได้เลยนะแต่ว่าความนุ่มความรับมือลองข้อมืออะไรก็ถือว่าสบายมากนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่ายางนะ rubber ด้านล่างของคีย์บอร์ดที่ถูกออกแบบมาถือว่าหนึบโคตรๆนะฮะตรงนี้นี่ฮะคือผมลากนี่ออกแรงมากเลยฮะไม่ไปเลยครับอย่างที่บอกว่าเขาออกแบบดีไซน์มาให้แบบเรื่องของการขยงขยื่นที่มันเป็นปัญหาปกติเนี่ยแทบจะหมดไปเลยนะครับกับตัวด้านล่างที่ออกแบบมาใหญ่ๆนะฮะโอเคนี่คือหน้าตานะฮะโฉมหน้าของเขานะครับสำหรับ Corsair K100 RGB ตัวนี้นะฮะก็น่าจะครบถ้วนนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูนะฮะในฟังก์ชันการใช้งานนะครับในปุ่มต่างๆที่ผมได้พูดไปในหน้าของ driver ด้วยแล้วเดี๋ยวจะเสียบไฟให้ดูกันว่ามันสามารถ setting แล้วก็ทำอะไรได้บ้างนั่นเองครับ มาต่อกันนะฮะในหน้าตาของซอฟต์แวร์ครับที่มีชื่อว่า iCUE นั่นเองนะฮะแล้วก็เนี่ยเปิดขึ้นมาปั๊บนี่ฮะก็จะมีขึ้น banner มาครับว่า Welcome to Corsair iCUE ตรงนี้นะฮะก็จะมีเรียกว่าฟังก์ชันหลากหลายมากมายเลยนะครับด้านซ้ายของเรานะครับผมสร้างไว้แล้วก็คือโปรไฟล์ fpsthailand นี่เป็นชื่อตรงนี้จริงๆสามารถเปลี่ยนรูปเปลี่ยนช่วงเปลี่ยนชื่ออะไรได้หมดเลยนะนี่ฮะแล้วเราก็เลือกไปที่ตัวอุปกรณ์นะฮะที่เราได้ นี่ฮะเชื่อมต่อเอาไว้นะครับ connect เอาไว้นั่นก็คือ K100 RGB ไปกด double click ปั๊บเข้ามาหน้าแรกนะฮะนี่ฮะทางด้านซ้ายครับผมขอย่อนี้ก่อนก็จะขึ้นมาเนี่ยมีฟังก์ชันหัวข้อย่อยมาอีกเต็มไปหมดเลยนะฮะท่านผู้ชมก็นี่ครับเป็นปุ่ม action อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบ คือ macro เนี่ยจะมี macro แบบว่า macro ทั่วไปนะฮะกับ ผมขอข้ามมานี่แล้วอันนี้เป็น macro แบบว่า คือมันจะมี hardware action นะฮะคือเหมือนแบบกดแล้วให้สั่งทำนู่นนี่นั่นได้นะฮะกับ action ที่แบบกดแล้วซอฟต์แวร์ทำนู่นนี่นั่นได้อะไรเงี้ยอันนี้ก็ใครที่ช่ำเรื่องของ macro สามารถตั้งได้เพราะว่าจริงๆเขามีปุ่มของในส่วนของ macro ด้านซ้ายที่ผมบอกตรงนี้นะครับเพิ่มให้อยู่แล้วส่วน Lighting Effect ตรงนี้ฮะก็ แล้วแต่เราเลยนี่ default ก็มีทำมาให้นะฮะก็นี่ฮะแค่กดเพิ่มง่ายๆอย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็จะไปเลือกเอาดูฮะ preset นะท่านผู้ชมโอ้โห เยอะแบบว่านะฮะไม่ต้องไป custom อะไรเองแล้วนะฮะสามหัวข้อหลักๆตรงนี้คือมันเยอะมากนี่ฮะเยอะแบบเยอะมากๆเยอะแบบ ต้องใช้สักอันหนึ่งอะฮะถ้าไม่ใช้ในนี้ก็คือแบบ <laughs> ไม่รู้ว่าจะไปชอบอันไหนแล้วนะฮะ เยอะจริงๆนะฮะ แล้วก็ตัวของฟีเจอร์ตรงนี้เนี่ยพอเราเลือกโปรไฟล์นั้นๆที่เขามีการ setting มาให้แล้วเนี่ยยังสามารถ adapt อย่างอื่นได้อีก custom ได้อีกนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเนี่ยอย่างเช่นอันนี้ปรับให้มัน slow หรือว่าจะเป็น fast ก็ได้นะครับในตัวของไฟที่มันวิ่งวิ่งอยู่นะครับบนคีย์บอร์ดของเรานะครับนี่มี direction จะยังไงหมุนแบบไหนนะฮะนาฬิกานะครับนับแบบไหนก็ได้นี่ฮะอันนี้ก็เริ่มยังไงนี่สามารถแบบปรับได้หมดเลย จากตรงกลางหรือจากแบบไหน ไปลองเล่นดูแบบนี้ฮะอย่างผมลองแบบ ให้ดูสักหน่อย นี่พอมันเป็นแบบ อุ้ยนี่มีแบบนี่ฮะเป็น temperature นะฮะหรือว่าอุณหภูมินะฮะก็เซนเซอร์นะฮะสามารถเลือกได้ว่าอุณหภูมินะฮะอย่างตัวนี้ผมใช้อยู่นะฮะมันเป็นโน้ตบุ๊กนะครับแล้วก็ตั้งได้ว่าอุณหภูมิ เท่าไหร่ไฟไหนจะขึ้นมานะโอ้โหนี่คือแบบ คุณสามารถดูอุณหภูมิ คอมพิวเตอร์คุณใช้งานดูอยู่เนี่ยจากคีย์บอร์ดตัวนี้ได้เลยนะฮะคือแบบนี่ฮะหลากหลายจริงผมบอกเนี่ยมี static color อะไรพวกนี้คือแบบมันเยอะมากเยอะจริงๆนะฮะโอเค นี่เป็น lighting effect นะครับ แล้วก็ยังมี hardware lighting อีก นี่อย่างที่บอกครับมันมีเยอะจริงๆฮะ hardware lighting ก็จะสามารถทำอะไรได้มากกว่าเดิมนั่นเองนะฮะก็ นี่ครับไปลองปรับแต่งกันได้ครับ hardware lighting ตรงนี้ก็แบบเผื่อใช้งานตรงนั้นตรงนี้เรียกว่าโปร preset ของมันค่อนข้างเยอะมากมาย แต่ไฮไลท์ของมันอยู่นี้ฮะท่านผู้ชมไฮไลท์ของเขานะครับคือ dial control นะฮะคือตัวไหนคือตัวนี้ นี่ไอ้ control wheel ตรงนี้แหละฮะที่มันเป็นวงกลมวงกลมอยู่ด้านขวาด้านซ้ายบนของคีย์บอร์ดนี่แหละฮะที่ผมบอกเขาเพิ่มขึ้นมานะครับเนี่ยที่ผมวงกลมไว้ให้ตรงนี้ แบ่งแยกออกมาด้วยกันชัดเจนมากๆฮะสำหรับฟังก์ชันฟีเจอร์ของเขาเนี่ยแบ่งออกมาเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 นะฮะ 8 ตรงนี้นะฮะสามารถปรับแต่งนะฮะ color หรือว่าสีได้ครับให้เราจำได้ง่ายว่าสีไหนสามารถใช้งานกับฟังก์ชันอะไร เราจะไม่เอาอันไหนเราก็กดปิดไปนะฮะมันยังไงอย่างตัวนี้ Brightness Control ง่ายๆเลย ถ้าคุณเปิดเป็น Brightness Control ตรงนี้นี่อย่าซอฟต์แวร์จะขึ้นเลยนะอ่ะซึ่งผมกดมาเป็นสีฟ้าใช่ไหม นี่ฮะเห็นไหมผมกดปุ่มอยู่นะ เห็นไหมฮะโปรไฟล์ของเจ้าปุ่มตัว control นี้ฮะมันจะสลับสีตามไปด้วย ถ้าผมอยู่ที่ Brightness Control นี่ฮะ พอผมลบแสง นี่คือผมหมุนอยู่นะ เห็นไหมฮะว่าตรงนี้เนี่ย มันจะมีหลอดนะฮะบอกเปอร์เซ็นต์ครับว่าผมเนี่ยปรับ volume แสงอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้คือสุด อันนี้คือย้อนกลับก็คือสามารถที่จะปิดจากตัวนี้ในการหมุนเลยนะฮะถ้าเราจะไปฟังก์ชันอื่นเราก็แค่กดตรงกลางลงไปนี่ครับก็จะเป็นมี track jogging แล้วก็มี track selector ตรงนี้นี่ macro record นี่สามารถที่จะกอจะอะไรนู่นนี่นั่นเนี่ยเขาจะมีบอกสเปคหมดเลยว่ามันสามารถใช้งานยังไงนะตัวนี้ อันนี้ Switch Application เนี่ยแล้วก็มี vertical scroll horizontal scrolling นะฮะก็คือเวลาเราเล่นเว็บเพจหรือ อาจจะใช้โปรแกรมนะฮะพวก Photoshop สามารถที่จะลากนะฮะลากเรื่องของบาร์ไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งแนวนอนตรงนี้สามารถหมุนเอาได้เลย ตัวสุดท้ายก็คือซูมซูมนี่ก็จะเป็น ซูมเข้าซูมออกปกติเลยฮะเวลาเราจะดูรูปดูอะไรเงี้ยสามารถย่อขยายก็หมุนหมุนหมุนวงล้อเอาได้เลยนะฮะอันนี้คือใช้งานสะดวกมากๆ ง่ายมากๆดีจริงๆครับตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับมาเฉยๆเนี่ยหน้าตาอย่างเดียวไม่ได้ฟังก์ชันต้องมาด้วยนะฮะอันนี้ก็คือว่าตอบโจทย์เลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวของ Multifunction Control นะฮะ Wheel หรือว่าวงล้อตรงนี้นะฮะอ่ะมาดูกันต่อยังไม่หมด อันนี้เป็นเรื่อง performance นะฮะ performance ตรงนี้คืออะไรครับท่านผู้ชม performance ตรงนี้นะฮะมีแบ่งหัวข้อย่อยๆฮะจริงๆแล้วมันคือฟังก์ชันปุ่มนี้ฮะเขาเขียนว่า if win lock is on นะฮะก็คือปุ่มล็อกที่อยู่ข้างๆตรงนี้นี่ที่ผมกดเนี่ยมันจะขึ้น on off นะฮะซึ่งปกติตอนแรกที่ผมพูดไปเนี่ยเราจะเข้าใจว่าเฮ้ยปุ่มล็อกปุ่มนี้พอเรากดปั๊บมันจะล็อกแค่ปุ่ม Windows ไม่สามารถกดได้มันเหมือน Gaming Mode แต่ที่ผมบอกว่าเขาไม่จำกัดความแล้วว่ามันเป็นปุ่มของ Gaming Mode นะฮะเขาก็เลยมีฟังก์ชันนี้ขึ้นมานะฮะสำหรับ Performance นะฮะก็นี่ฮะเปิดได้ครับ Disable Alternate Tab ถ้าคุณติ๊กตรงนี้คุณกดล็อกปั๊บคุณจะไม่สามารถ Alternate Tab ได้มันจะล็อกด้วยนะก็หมายความว่าไม่ได้ล็อกแค่ Windows แล้วนะฮะมันจะล็อก Alternate F4 ก็ได้ หรือจะล็อกของตัว Shift Tab ก็ได้เป็นฟังก์ชันที่เราเนี่ย ใช้เป็นประจำแต่บางคนก็จะเลือกที่จะไม่ใช้เวลาเราทำงานหรือเราเล่นเกมอะไรเงี้ยเราก็เลือกได้ครับว่าจะให้มัน กดแล้วล็อกเนี่ยเป็นสีอะไรนี่ครับหลากหลายมากๆนะสำหรับ K100 RGB แล้วสุดท้ายก็เป็น Onboard Profile นะครับก็เป็นอีกปุ่มหนึ่งเนี่ยเป็นปุ่มที่อยู่ข้างๆตรงนี้ผมบอกครับตรงวิวนะฮะก็เลือกโปรไฟล์เอานี่นะฮะก็ถือว่าครบถ้วนครับสำหรับซอฟต์แวร์ตัวนี้นะ iCUE ของ Corsair นะฮะ K100 RGB นั่นเองนะฮะก็ลองเล่นดูกันได้ครับในเรื่องของไฟ Lighting เลยก็ถือว่าไม่น้อยหน้าผมบอกว่าสามารถแบ่งแยกได้4โซนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในเรื่องของฟังก์ชันปุ่มที่เพิ่มขึ้นมา multifunction ในการใช้งานต่างๆ ก็ถือว่าหลากหลายมากๆนะครับก็ลองเล่นดูกันได้นั่นเองนะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวซอฟต์แวร์ของคีย์บอร์ดตัวนี้ครับ มาถึงในช่วงท้ายนะฮะก็เมื่อกี้มีการ test นะฮะซอฟต์แวร์อะไรที่เรียบร้อยนะที่บอกว่าความหลากหลายของเขาเนี่ยมีเยอะมากๆนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะมาสรุปกันนะฮะเดี๋ยวผมเนี่ยนะฮะขอมาเน้นย้ำนะฮะเรียกว่าอีกหนึ่งเรื่องที่ผมพูดไปในช่วงต้นนะหัวใจสำคัญนะของคีย์บอร์ดซึ่งขาดไม่ได้เลยกับเจ้าตัวนี้ที่ถูกออกแบบมาใหม่โดยทางฝั่งของ Cherry นะฮะสวิตของเรานะครับที่เป็น optical นะฮะกับตัวนี้ที่ใส่เข้ามาใน K100 ตัวนี้นะฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันแบบชัดๆเลยนะฮะแล้วก็สัมผัส feeling พร้อมๆกันนั่นเองนะฮะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยนี่ฮะเขาแพ็คสุญญากาศมาด้วยนะฮะนี่เป็นคอนเซ็ปต์ของ Corsair แล้วก็คือมีปุ่มให้ซึ่งปุ่มหน้าตาก็จะแตกต่างกับปุ่มเดิมที่เขาใส่มากับตัวคีย์บอร์ดตัวนี้มันจะเป็น texture หน่อยนี่ เนี่ยเกาๆเสียงก็จะประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นปุ่มหลักๆที่เอาไว้เดินในเกมพวก WASD อะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็จะมี keycap 2ชุดนะฮะแล้วก็จะมีตัวของนี่ฮะที่เอาไว้ดึงนั่นเองฮะดึงปุ่มนะ นี่ นะครับผมอ่ะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตถอดนี้ก่อนนะฮะเพื่อความสะดวกนะฮะ ผมขอดึงปุ่มแบบปุ่ม macro สักปุ่มแล้วกัน ชึบ นะฮะแล้วก็ปุ่ม ด้านใน ชึบวันนี้ดึงออกได้ง่ายมากเลยนะ อ่ะ F1 ตรงนี้3ปุ่มนี่ฮะอย่างที่บอกครับเราจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาเท่าไหร่เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย Cherry Switch เนี่ยมันจะ เป็นตัวของสีแบบแดงบ้างนะฮะดำบ้างนะครับฟ้าน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็นี่เป็นสีเทานะนี่สีเทานะซึ่งจากที่มีการสอบถามมานะในข้อมูลของเราเนี่ย ความลึกของมันเนี่ยอยู่ที่ 0.1 นะฮะมิลลิเมตรเท่านั้นนะครับเรียกว่าแบบพิเศษสุดๆเลยอันนี้นะฮะมาใหม่ล่าสุดเลยนะฮะแล้วก็น้ำหนักอยู่ที่45 กรัมเท่านั้นนะครับ เป็นจังหวะเดียวตัวนี้ไม่มีคลิกคกคลิกแคกอะไรนะฮะแต่ว่า คือ red switch อะที่ทุกคนชอบอะว่าดีแล้วตัวนี้คือแบบมันนิ่มลงอีกนะฮะผมสัมผัสได้เลยจากตรงนี้นะฮะ พอเสียบ ไฟนะฮะนี่ทุกคนได้เห็นพร้อมๆกันนี่ไฟมันไม่ได้หมดแค่ตรงตัวบนแป้นคีย์บอร์ดนะ นี่มีเล่นเป็น lighting แบบเป็นเส้นขีดเส้นยาวอย่างนี้ด้วยฮะตรงหัวด้านบนนั่นเองครับนี่ฮะเป็นปลายนะฮะโอเคนะฮะนี่ก็เป็น เรียกว่าสัมผัส feeling ต่างๆเลยนะฮะสำหรับตัวของ Corsair K100 RGB ตัวนี้นะฮะก็เป็นยังไงกันบ้างฮะชอบกันหรือเปล่านะฮะก็ ตอนนี้เนี่ยหาซื้อน่าจะยังยากอยู่นะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าอันนี้คือเขาส่งตรงมาเลยนะเข้ามาปั๊บมาถึงมือเราเลยนะครับกับการลองใช้งานวันนี้ผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะครบเครื่องนะจริงๆเหมือนตอนนี้ครับด้วยโลกเทคโนโลยีเนาะอัปเกรดขึ้นมานะครับก็อยากให้สิ่งที่เราใช้อยู่เป็นประจำวันเนี่ยมันเป็นมากกว่าสิ่งที่มันเป็นอยู่นะฮะซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความต้องการใหม่ๆนะครับถ้าเราได้ลองใช้ได้ลองจับต้องดูเนี่ยผมว่าก็น่าจะเปิดสัมผัสใหม่ๆในการใช้งานคีย์บอร์ดในอนาคตนะถ้าใครใช้ไปก็อาจจะคุ้นชินมากขึ้นนะครับแต่ตัวฟังก์ชันตรงนี้คือเขาก็ถูกออกแบบมาแล้วนะครับว่าฟังก์ชันไหนที่มันเหมาะกับการใช้จริงๆนะฮะในประมาณ 6-7 ฟังก์ชันที่เขาแบ่งออกมาในซอฟต์แวร์ที่ผมให้ดูนะครับในตัวของ View ใน control ตรงนี้นะฮะก็ ไปลองปรับใช้ดูครับให้เข้ากับการใช้งานของเรานะครับถ้าเราสามารถที่จะใช้งานได้ เป็นชีวิตประจำวันได้เนี่ยมันก็จะดีมากๆนะครับในเรื่องของการทำงานด้วยบวกกับการเล่นเกมด้วยแล้วก็การออกแบบในปุ่มล็อกด้วยที่ผมบอกไปนะครับส่วนสัมผัสการกด feeling ตรงนี้เรื่องของสัมผัสอ่ะผมว่ามันดีอยู่แล้วปุ่ม texture ของ Corsair เนี่ย หลายๆคนทราบอยู่แล้วว่ามันเป็นพรีเมียมอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสัมผัสที่ผมกดลงไปตรงนี้ก็อย่างที่บอกครับตั้งแต่มี Cherry Switch ตรงนี้มาเนี่ยผมว่านี่ก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เขามอบให้กับผู้ใช้แล้วแหละฮะก็ลองไปสัมผัสดูกันได้ในอนาคตนี้ก็น่าจะมีตัว demo วางขายที่หน้าร้านชั้นนำทั่วประเทศ ทั่วไปนะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณทาง Corsair ประเทศไทยมากๆนะครับที่ส่งมอบคีย์บอร์ดตัวนี้เป็น Exclusive เลยนะฮะกับ FPSThailand ของเราเป็นที่แรกนะครับให้รับชมกันนะฮะใครที่สนใจก็อย่าลืมไปรอนะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปติดตามนะว่าจะมีวางขายกันเมื่อไหร่น่าจะเร็วๆนี้แล้วก็อย่างที่บอกว่านอกเหนือจากคีย์บอร์ดตัวนี้ก็จะมี product ตัวอื่นด้วยตามมานะฮะตามกันให้ดีเลยว่าตัวไหนน่าสนใจอย่างไรนะฮะก็วันนี้นะฮะจบแล้วสำหรับการรีวิวนะฮะก็ติดตามช่อง FPSThailand กันด้วยนะฮะ YouTube นะครับแล้วก็ Facebook Fanpage FPSThailand นะฮะวันนี้ตัวผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในการรีวิวครั้งหน้าครับสวัสดีครับ